กระบวนการเข้า รับโทษและพักโทษของเขาอ่ะมันมีข้อไหนที่ผิดกฎหมาย มันไม่มีไง
อืม
คือเราต้องแยกอ่ะมีดีลหรือไม่ไม่มีใครตอบได้
อืม
แต่ผิดกฎหมายหรือไม่ตอบได้ว่าไม่มีตรงไหนที่ผิดกฎหมาย
อืม อืม อืม
คือถ้าเขาไปดีลแล้วเขาได้รับการปล่อยตัวออกมาโดยลัดขั้นตอน หรือเป็นข้อยกเว้นในกรณีพิเศษอันเนี้ยคำว่าดีลกับการลัดขั้นตอนหรือการผิดกฎหมายอ่ะมันถึงจะมา intersect กันถูกปะ แต่สมมุติว่าเราตอบว่าใช่มีดีล เอาละดีลนี้นำมาสู่กระบวนการที่ผิดกฎหมายไหมไม่ได้นำมาสู่กระบวนการที่ผิดกฎหมายแล้วมันจะ ไอ้คำว่าดีลมันก็เป็นโมฆะไปถูกป่ะคุณอั๋น
ถูกมันก็คือคุยหารือก็มีการประชุมกันก่อนทำอะไรกันทุกครั้งอันอยู่ที่เราจะเรียกอันไหนว่าดีลอ่ะ
ทีนี้ก็มีคนถามอีก อ๋อคุณทักษิณออกมาแล้วเนี่ยคุณเศรษฐาในฐานะนายกอ่ะ จะมีการเข้าไปขอคำแนะนำหรือขอคำปรึกษาจากคุณทักษิณหรือเปล่า <laughs> คุณอ่านว่าคำถามนี้ make sense ไหม
คือเป็นคำถามที่ตั้งใจให้เป็นประเด็น ใช่ไหมล่ะคือตั้งใจให้แบบ <laughs> ฮะอันนี้นี่คือคำถามเขี่ยนะครับแต่ก็แบบอ่ะก็คงอยากได้อะไรไปเป็นพาดหัวแล้วถามจริงๆ
ใช่
ถ้าไม่ปรึกษาแปลกนะ
<laughs>
ถ้ามีโอกาสได้คุยกันแล้วไม่ปรึกษาหรือไม่ถามเลยเนี่ยแปลก
ทีนี้ก็มีคนไปถามคุณแพทองธารก็ไม่แบบ คุณแพทองธารก็บอกก็มาพักที่บ้านแหละตอนนี้ก็เตรียมบ้านอะไรไว้รอรับแล้วเรียบร้อย ทีนี้นักข่าวก็ต้องไปถามเรื่องนี้ว่าการที่คุณทักษิณออกมา จะเป็นชนวนของความขัดแย้งในสังคมหรือเปล่าคุณแพทองธารก็บอกว่าความยุติธรรมหลายอย่างมันก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อควรจะได้รับอยู่แล้ว ควรจะได้ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขจากประโยชน์ที่เคยทำให้กับประชาชน แล้วนักข่าวก็ถามว่าแล้วจะไปดูแลคุณพ่อที่บ้านจันทร์ส่องหล้าหรือเปล่า คุณแพทองธารก็เลยบอกว่าอยากให้ลองเดานักข่าวก็บอกว่าก็เดาว่าไป คุณแพทองธารก็บอกว่าค่ะไม่ได้ไปคนเดียวก็คงขนลูกทุกคนไปช่วยดูแลคุณตาด้วย
ก็มีบางคนพูดออกมาบอกว่าเดี๋ยวเรามารอดูการประมาณนี้นะประมาณนี้ไม่ใช่คำพูดแบบอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะว่า วันที่18ที่ได้ออกมาซึ่งจริงๆก็คือเที่ยงคืนของวันที่17นะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมถ้าเป็นเราอ่ะถ้าเรารู้ว่าเราออกได้ตอนเที่ยงคืนเป๊ะอ่ะ ผมไม่รอว่านอนในนี้อีกสักคืนแล้วกันแล้วพรุ่งนี้เช้าก็เช็คเอาท์อย่างเงี้ยฉันไม่
อืมอืม
นี่ไม่ใช่โอเรียนเต็น
อืม
ฉันจะออกเดี๋ยวนั้นเลยในวินาทีที่ฉันออกได้เขาก็บอกว่าก็รอดูแล้วกันว่าตอนออกมาจะออกมาแบบไหน
อืม อืมอืม
ถ้าหากว่าออกมาแล้ว
อืม
กลับบ้านได้เดินตัวตรงมาเลยอ้าวก็แปลว่าที่ผ่านมาโกหกกันสิว่าป่วยถึงขนาดว่าไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่พูดตรงๆก็คือกลับเข้ามาอยู่ในเรือนจำได้ที่บอกว่าต้องนอนโรงพยาบาลแบบป่วยหนักมากก็ไม่จริงอะสิเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งคือผมก็นึกในใจว่าแปลว่าคือ คาดหวังว่าจะเห็นว่าเขาต้องนั่งรถเข็นหรือนอนเตียงแล้วมีสายยางพลุงพลังออกมา แบบนั้นถึงจะรู้สึกว่าพอใจ หรือเปล่าหรือถ้าเอาแบบนั้นออกมาก็จะมีข่าวที่ออกมาอีกบอกว่าทั้งหมดอะเมค ใจป่ะ ไอสายพลุงพลังของจริงหรือเปล่าหรือของปลอมคือผมรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ ไม่เป็นสาระเลย มันเป็น prop มันเป็นอะไรยิบย่อยอ่ะมันจบตั้งแต่ว่ามันถูกต้องตามกระบวนการและกฎหมายหรือเปล่า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ